เฮ้ยเธอต้องการอะไรบริตนี่โอ้โหขอบคุณนะ แล้วโทรศัพท์มาทำไมเนี่ย ดูนี่ก่อนสิฉันจะ life hack ที่สุดยอดมาไปทดสอบกันไหม ฉันไม่ค่อยเชื่อนะ แล้วถ้าอยากกินช็อกโกแลตงั้นก็ไปด้วยกัน เราอยู่ในห้องครัว นิโคลฉันจะไม่ให้ช็อกโกแลตกับเธอนะจนกว่าเราจะทดสอบ life hack อันนี้เสร็จนะ ไม่ต้องขอด้วย เอากาต้นน้ำมา แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไป จากนั้นก็เปิดเครื่อง มันจะละลายเร็วมาก โอ้โหฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ต้องไปเอาน้ำแข็งในช่องแช่แข็งนี้ นี่ไงน้ำแข็งได้แล้ว แต่ว่ามือฉันเย็นเป็นบ้าเลย มันแข็งแล้ว เอาละเออร้อนจังเลย นิโคลรับช็อกโกแลตแล้ว โอ้มือฉันรู้สึกอุ่นขึ้นเยอะ เอาล่ะมาทดสอบ life hack ของเธอกัน ก่อนอื่นก็ฉีกปลายห่อ แล้วก็บีบลงไปบนน้ำแข็งเป็นรูปหัวใจหวังมันจะได้ผลนะ ใช่แล้ว มันได้ผลจริงๆ และในที่สุดฉันก็สามารถกินช็อกโกแลตได้แล้ว วิเศษเลย ฉันรู้ว่า life hack ครั้งนี้ต้องสำเร็จ ตอนนี้ฉันกำลังสร้างปราสาททรายหลังใหญ่ เป็นไง ใช่ มันได้ผล ตอนนี้ก็มาพักผ่อนกัน มีอะไรใหม่ๆใน TikTok บ้างไหมนะ โอ้โห เขาใช้ทรายทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ มันดูง่ายมาก ฉันต้องรีบเอาคลิปนี้ไปให้นิโคลดู แล้วก็เอาทรายไปด้วย นิโคล ดูนี่สิ ฉันเอาทรายมาด้วยนะ บริตนี่ เดี๋ยวก่อนนะเธอจะเข้าใจ ดูนี่สิ เธอคิดว่าไงล่ะ โอ้โห มันดูเจ๋งมากเลย งั้นมาทดสอบกันเถอะ เอาทรายของเธอไปด้วย แล้วก็ไปที่ห้องครัวกันทรายอยู่นี่แล้ว แล้วเราต้องการอะไรอีก สำหรับการทดลองนี้ เราต้องมีชุดพิเศษ เปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อน ใช้ถุงมือแล้วก็หน้ากากป้องกันด้วย ทุกอย่างจะได้ปลอดภัยยังไงล่ะ พร้อมแล้ว และตอนนี้เราต้องการผงโซดา เทโซดาลงไปที่ทรายเล็กน้อย ฉันคันจมูกอะฮัชชิ โซดากับทรายกระจายไปหมดเลยแถมเข้าหูด้วย เธอควรจะจามไกลๆกว่านี้นะ ฉันเต็มไปด้วยทรายแล้วก็โซดา Please. ช่างเถอะ ไม่ต้องห่วงฉันไม่โกรธนานหรอก อย่าลืมไปว่าเราต้องเพิ่มน้ำตาลอีกเล็กน้อย โรยลงไปบนเบกกิ้งโซดา จากนั้นก็ตามด้วยน้ำส้มสายชู ที่เหลือก็แค่ทำให้ทุกอย่างลุกเป็นไฟ โอ้ฉันตื่นเต้นจัง หวังว่ามันจะสำเร็จนะ โอ้โหเธอเห็นนี่ปะ มันได้ผล งูทรายกำลังออกมาแล้ว เจ๋งจัง นี่ เอาไปสิชิ้นนี้เป็นของเธอ แล้วจากนั้นก็มาลองบี้ ดูสิมันบอบบางเหมือนปุยนุ่น โอ้โหฉันก็อยากทำ โอ้เจ๋งไปเลย ฉันชอบนะ lifehack ครั้งนี้ได้5 ดาว TikTok น่าสนใจจังเลยฉันอยากดูมันตลอดไปมีอะไรใหม่ไหมนะ การทดลองบางอย่างกับลูกโป่งและน้ำเหรอ อ่าฮะถูกับขนอะไรสักอย่าง อะไรกันเนี่ย ถามจริงมันคือเวทมนต์งั้นเหรอ นิโคลต้องไม่เชื่อแน่ๆ เอาล่ะฉันมีลูกโป่งกับแก้วโค้กกันแล้ว ก่อนอื่นก็มาเพิ่มกระแสไฟฟ้าให้กับลูกโป่งเล็กน้อยผมของนิโคลต้องช่วยในเรื่องนี้ถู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 เรียบร้อยให้ตายเธอเธอทำผมฉันยุ่งหมดเลยแถมยังไฟช็อตด้วย นี่ไม่ตลกเลยนะ งั้นให้ฉันช่วยเรื่องโค้กแล้วกัน ฉันคิดว่าฉันสามารถเจาะรูด้วยกิ๊บหนีบผมของฉันได้ โอ้แล้วเข้ามันได้ผลแล้วต้องได้ทดสอบก่อนโค้กจะหมด อ๋อใช่แล้วตอนนี้แหละ แค่เอาลูกโป่งเข้าไปใกล้ๆโอ้โหมันดึงดูดน้ำโค้กเข้ามาใกล้ลูกโป่งได้จริงๆการทดลองสำเร็จแล้วมันได้ผล เย้แต่ว่าโต๊ะเต็มไปด้วยโค้กเดี๋ยวแม่ก็ทำความสะอาดเองแหละครั้งนี้ได้5 เต็ม 5ไปเลย ยูฮู แต่ตอนนี้พักก่อนไม่ได้ดู TikTok มาตั้ง5 นาทีแล้ว มีอะไรเจ๋งๆหรือเปล่านะ มันคืออะไรอะ ไม่อยากจะเชื่อ ต้องเอาไปให้นิโคดูเดี๋ยวนี้ไปกันเลย อ๋อ ฉันจับยานได้แล้ว นิโคขอรบกวนแป๊บหนึ่งนะเอ๊ะหลับอยู่งั้นเหรอ โอ้ย โอ้โทษทีนะฉันไม่ได้ตั้งใจแต่ฉันช่วย น่าสงสารจังน้องฉัน แต่ช่างเถอะดูนี่สิฉันจะ life hack ครั้งใหม่แล้ว เห็นปะ เธอคิดว่าไงไปทดลองกันไหม เย่ไปกันเลย เอาล่ะเรามาถึงห้องครัวแล้วมีหม้อแล้วด้วย จากนั้นก็เทน้ำลงไป ฉันคิดว่าน่าจะพอนะ และจากนั้นเราต้องการเกลือถ้าไม่มันจะไม่เกิดอะไรขึ้น เธอว่าพอหรือเปล่าอ่ะฉันว่าไม่ใส่ลงไปเยอะๆเลย แบบนี้แหละพอแน่บริตนี่ life hack ต้องทำตามสูตรนะช่างเถอะตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และจากนั้นก็เทใส่แก้ว แล้วใครจะเป็นคนทดสอบล่ะมาเป่ายิงฉุบกันปะ มันก็ได้เป่ายิงฉุบ ฉันชนะเย้ฉันจะได้ทดสอบ เอานิ้วจุ่มลงไปในน้ำ เอ๊ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ ไม่ต้องเสียใจนะบริตนี่บางทีมันก็ล้มเหลวได้แต่ครั้งนี้ได้0 ดาว เราต้องหาการทดลองที่มันได้ผลจริงๆมาดูกัน น้ำมัน เมนทอส แล้วก็โค้ก อะไรกันเนี่ยการทดลองครั้งนี้ต้องได้ผลแน่ๆโอ้ฉันเผลอพันตัวเองไว้กับโยโย่อะ ก็ได้ฉันต้องคลานไปหานิโคล นิโคลฉันกำลังมาแล้ว ฉันชอบพับโอริกามิเออนั่นคืออะไรบริตนี่เธอเป็นอะไรไปลุกขึ้นมาก่อนสิ ฉันเจอการทดลองสุดเจ๋งมาทดสอบกันมะ มันดูเจ๋งจริงเธอพูดถูกแต่ช่วยฉันก่อนนะ พร้อมแล้ว งั้นก็ไปที่ห้องครัวกัน ที่นี่เรามีโค้กแล้วก็เมนทอส แล้วแจกันอยู่ที่ไหน โอ้มันอยู่นี่ไงเยี่ยมมากงั้นเธอเทน้ำมันใส่ลงไปนะสบายมากน้ำมันมาแล้วครับ และจากนั้นก็ใส่เมนทอสลงไป หลายๆเม็ดเลย นี่บริตนี่เรากำลังทดลองกันอยู่นะเอามาเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ก็ได้เอาไปสิ โอ้โห ดูนี่สิมันได้ผลนะ ว้าวเจ๋งจัง มันออกมาสุดยอดมากเราเก่งที่สุดการทดสอบครั้งนี้ได้5ใช่น่าสนใจจัง ฉันเจอคลิปเจ๋งๆแล้วเขาใช้เลมอน ตรงอย่างนี้สิถามจริงนิโคลต้องช็อกจนหมดสติแน่รีบไปหาเธอกันดีกว่า ใช่แล้วข้อนี้ตอบ6ข้อนี้ตอบ12นิโคลสวัสดีนิโคลไปทำการบ้านที่หลังนะตั้งใจฟังฉันก่อนสิ โอ้โทษทีฉันทำสูตรของเธอพังเลยแต่ทั้งหมดเพื่อการทดลองนะ
What?
เธอคิดว่ามันเจ๋งใช่ปะล่ะฉันไม่เชื่อหรอกแต่ก็มาทดสอบกัน งั้นตามฉันมานะ เราอยู่ในห้องครัวแล้วนั่งก่อนเจ้าของที่เราต้องการมา เราต้องการเลมอนและแม่ก็ปลูกเลมอนไว้ในบ้าน2-3 ต้นแม่คงไม่ว่าอะไรถ้าฉันลืมสักลูกนะ เอ้ยอะไรกันเนี่ยบ้านหมุนหรือเปล่า ช่างเถอะนิโคลรีบฟื้นเร็วๆนะเดี๋ยวฉันเอาเลมอนไปก่อน ตอนนี้เราต้องหั่นมัน ด้วยการโจมตีด้วยดาบใหม่ของฉันที่ฉันฝึกมา ใช่แล้วอยู่เฉยๆนั้นเลมอนแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ด้วยดาบนี้ เรียบร้อย โอ้ว้าวเจ๋งจัง ขอบคุณ ตอนนี้เราต้องการกระดาษ1 แผ่น จุ่มนิ้วลงไปในน้ำเลมอน แล้วก็เขียนข้อความลับบนกระดาษ อย่าแอบมองนะมันคือเซอร์ไพรส์ จากนั้นก็ถือกระดาษไว้เหนือไฟ โอ้โหมันได้ผลจริงๆมันคือช่องของเราแหละมีแค่เราที่ทดสอบการทดสอบที่เจ๋งที่สุดเอาไป5 ดาวเลย หนูน้อยของเราหิวมากแล้วพร้อมดูรูปวาดหรือยัง โอ้โหมันคือพาสต้าเจ๋งอะเตรียมตัวให้พร้อมทุกคนงั้นไปกันเลยพาสต้า หนูเพิ่งเคยทำมันเป็นครั้งแรกอะ เราต้องทำยังไงเนี่ย อ๋อเอาไปต้มเหรอจริงด้วยคุณย่าฉลาดมากค่ะ โอ้มีบางอย่างผิดพลาดแน่ๆทำไมหม้อถึงเล็กและพาสต้ายาวจังอะ แล้วเข้าบริตนี่หลานทำอะไรนะใครหั่นสปาเกตตี้กันแบบนั้น เราต้องเอามันไปต้มแบบนั้นในน้ำเดือดแล้วมันจะอ่อนตัวลงไปเองนะเห็นไหมเพราะงั้นอย่าหักสปาเกตตี้อีกนะ ตลกจังเลยได้เห็นทุกคนพยายามทำอาหารแสนอร่อยแบบนี้เนี่ย ขั้นแรกเราไม่ใช้เส้นพาสต้าจากร้านสะดวกซื้อนะแต่เราจะทำเองเท่านั้น และมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วย เทแป้งลงไปแล้วก็ทำรูและจากนั้นตอกไข่ลงไปในกองแป้งแล้วก็ผสมให้เข้ากัน มันจะกลายเป็นแป้งสปาเกตตี้ที่ยอดเยี่ยม
Okay.
แค่นั้นยังไม่พอเพิ่มความหรูหรานิดหน่อยด้วย เปลี่ยนให้แป้งเป็นสีดำใช่แล้วดูแพงขึ้นเยอะ และจากนั้นก็รีดแป้งและเอาไปเข้าเครื่องตัดเส้น วอลล่าฉันได้เส้นพาสต้าที่ยอดเยี่ยมออกมาเอาไปต้มน้ำเดือดได้ ตอนนี้ก็มาดูเครื่องเคียงกันฉันมีปลาหมึกยักษ์ด้วยนะคิดว่าไงล่ะ โอ้ยไม่เข้าใจศิลปะการทำอาหารกันจริงๆพวกนี้เนี่ย เอามันไปย่างนิดหน่อยในกระทะแล้วก็มาวางบนพาสต้าได้ นี่มันอร่อยมาก โอ้แล้วทุกคนเป็นไงบ้างของย่ากำลังเป็นไปได้สวยย่าจะทำพาสต้าที่หลานสาวชอบกับซอสมะเขือเทศ ส่วนพาสต้าของหนูติดอยู่ในหม้อ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วดูไม่น่ากินเลย โอ้จริงด้วยหนูจะทำซอสพาสต้าขนมสุดโปรดของน้องสาว เยลลี่เล็กน้อยแล้วก็มัชเมลโล่เหลว จากนั้นก็ปั่นให้เข้ากัน โอ้ว้าวออกมาเป็นสีชมพูสวยจังเลย เทลงไปพาสต้าจากนั้นก็โรยด้วย sprinkle หลากสี ใช่มันทำให้ทุกอย่างสวยงามและน่ากิน เราพร้อมเสิร์ฟแล้ว หนูลองไม่ไหวที่จะลองอะ โอ้นี่มันอะไรอะ หนูจะไม่ลองเด็ดขาดปลาหมึกยักษ์ อ๋อนี่มันพาสต้าสีชมพู นี่สิเจ๋งไปเลย เพิ่งเคยเห็นแบบนี้นะเนี่ย เออมันแปลกเกินนะหนูไม่ชอบ
Oh no!
ไม่เอาแล้ว แล้วจานนี้ล่ะบอกว่าจะอร่อยนะ อ๋อใช่อร่อยจังเลย คุณย่าชนะค่ะ โอ้เย่โอ้เย่ยินดีนะคุณย่า งั้นไปกันต่อเลย ทุกคนปลุกคุณย่าหน่อยสิตอนนี้หนูกำลังแสดงรูปให้เราดูแล้วนะ หนูอยากได้เค้กก้อนใหญ่ๆ ทุกคนมาพยายามทำเค้กที่ดีที่สุดให้หนูน้อยกันเถอะขอเป็นเค้กที่น่าซึ้งทั้ง3ก้อนเลยนะ ย่าพร้อมทำแล้ว ก่อนอื่นก็ใส่ครีมลงไปในชั้นเค้ก และจากนั้นก็วางชั้นเค้กลงไปอีกชั้นหนึ่ง และทำอีกหลายๆรอบ แบบนี้สิ และต่อไปย่าจะตัดเป็นรูปหัวใจเพราะว่าย่ารักหลานสาวสุดหัวใจเลยล่ะ ตอนนี้เราก็มาเพิ่มขนมที่หลานสาวชื่นชอบกันเธอชอบคิดแคทมากๆ ดูสิน่ากินมากและด้านบนก็ใส่ขนมแสนอร่อย ใช่แล้วเยี่ยมมาก ไม่เพียงแค่อร่อยแต่ยังสวยงามอีกด้วย ย่าคิดว่ามันสวยจริงๆเหรอคะ เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูว่าอะไรสวยและอร่อยของจริงเป็นยังไง ก่อนอื่นตัดเค้กเป็นสองส่วน และใช้แม่พิมพ์ตัดตรงกลางให้เค้กมีรูปโค้ง มันทำให้นึกถึงอะไรล่ะ ใช่แล้วมันคือสายรุ้ง ฉันจะทำเค้กสายรุ้งหนูน้อยต้องชอบมันแน่นอน
Okay.
และจากนั้นก็ใส่ครีมลงไปด้วยเป็นก้อนเมฆ ดูนี่สิ มีหน้าตาและก็น่ารักมากเลย พร้อมแล้ว หนูจะพยายามทำเค้กแสนอร่อยเหมือนกันนะ ทาครีมเสร็จแล้วแต่ว่ามันออกมาเบี้ยวนิดหน่อย แต่หนูรู้วิธีปกปิดมัน ก่อนอื่น เอาแม่พิมพ์ใส่มาวางไว้ด้านบน จากนั้นก็เทช็อกโกแลตเหลวลงไป และถ้าถามว่ามาจากไหน หนูกำลังจะละลายมันเดี๋ยวนี้เลย โอ้ใช่ นี่ร้อนมาก เยี่ยมมากจากนั้นก็เทบนเค้ก จากนั้นก็เพิ่มกากเพชรที่กินได้สีฟ้าเยอะๆ โอ้ใช่มันจะออกมาสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ หนูเข้าใจมันจะดูแปลกนะ แต่มันสวยแน่นอน ตอนนี้ก็ยกพลาสติกออก คอยดูนะ และทันแทนโอ้ มีบางอย่างไม่เป็นไปตามแผนนะ แต่ว่าหนูทำอะไรไม่ได้แล้วด้วย ไม่มีเวลาแล้ว ไม่ต้องเครียดนะหลานรัก เดี๋ยวครั้งหน้าก็โชคดีเองนั่นแหละ ว้าว เค้กน่ากินจังเลย งั้นหนูจะลองจากก้อนนี้ก่อน เออ มันไม่อร่อยเลยอะหนูไม่ชอบมัน เอาส้อมมา แล้วก็มาลองชิ้นต่อไปกันเลย เค้กดูน่ากินมากแล้วก็มีขนมสุดโปรดของหนูด้วย มาอร่อยกว่าเดิมอีกนะเนี่ย และก้อนต่อไป ดูสิมันสดใสจังเลย โอ้ใช่ อร่อยเกินบรรยาย เชฟเป็นผู้ชนะ ใช่ ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะนะ มีใครสงสัยบ้าง และจานใหม่ของหนูน้อยก็คือ มาดูกัน หนูอยากกินครัวซอง ได้จ้ะหลานละ เอาล่ะย่าจะเอาครัวซองเข้าเตาอบเพื่อให้มันสุกนะ แค่วางไว้บนถาดแบบนี้ ปิดฝาแล้วก็ตั้งเวลา ด้วยอุณหภูมิที่เหมาะสม เข้าใจแล้วค่ะคุณย่าหนูจะทำเหมือนกัน เอาครัวซองเข้าไปแล้วก็อบใช่ไหม แล้วก็ตั้งเวลา โอ้เก่งมากจ้ะหลานย่า ใช้แบบสำเร็จรูปงั้นเหรอ ไม่มีทาง เราไม่ต้องการสิ่งนี้ฉันทำด้วยตัวเองทั้งนั้น ฉันมีส่วนผสมที่ต้องการหมดแล้วด้วย และทำได้อย่างรวดเร็ว ครัวซองของทุกคนไม่ทันอบเสร็จหรอกนะ ได้แล้วแป้งของฉันก็พร้อม ต่อไปก็แบ่งเป็นสองส่วน แล้วก็เอามารีด ด้วยที่นวดแป้ง
Okay.
จากนั้นเอามาวางซ้อนกันหลายๆชั้น แล้วก็ตัดด้วยมีดพิเศษ แบบนี้4ส่วน แล้วก็ม้วน และเอาเข้าเตาอบได้ โอ้ยุ่งยากจังเลย โอ้กลิ่นของย่าหอมมาก มันสุกแล้วล่ะ เป็นไงดูนี่สิมันน่ากินแค่ไหน แต่ทำไมตอนนี้ย่าได้กลิ่นไหม้ล่ะ โอ้พระเจ้า หลานสาวมันกำลังไหม้แล้ว อย่านะ หนูต้องเอามันออกมาเดี๋ยวนี้ แม่จ๋าให้ตายมันไหม้หมดเลย น้องสาวไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่ๆไม่ต้องเสียใจนะหลานรักเธอต้องเรียนรู้นะ ครัวซองของฉันสุกแล้วตั้งใจดูทางนี้ มันคือศาสตร์ชั้นสูงในการเสิร์ฟครัวซองนะ ตัดออกมาเป็น2ส่วน แล้วก็ใส่วิปครีมเข้าไปเล็กน้อย จากนั้นใส่สตรอเบอรี่เข้าไปหลายๆลูก และก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งด้านบน ใช่แล้ว มันดูน่ากินสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ โอ้ยเย้ครัวซองของหนู งั้นมาลองกันทำไมมันถึงดำจังอะอยากให้หนูกินครัวซองไม่ไหม้จริงๆหรอ ไม่มีทาง แล้วจานนี้ล่ะ ดูน่ากินกว่าเยอะเลย มาลองกัน โอ้อร่อยมาก
Thank you.
แล้วนี่คืออะไร ดูนี่สิ มันดูน่ากินกันบรรยายมีทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็วิปครีมด้วย โอ้สุดยอดไปเลย เชฟชนะ ไม่ต้องคิดเลย โอ้ขอบคุณมากนะ ฉันทำอาหารเก่งที่สุดอยู่แล้วล่ะ